อันนี้เราจะมาเข้ากันถึงเรื่องการดำเนินชีวิตเนี่ยที่ว่ามีความเกิดแก่เจ็บตายแล้วเป็นไปตามธรรมชาติแล้วเนี่ย เราหลีกหนีจากพวกนี้ไม่พ้นเรามีความ เกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความแก่เมื่อมีความเกิดขึ้นก็ต้องมีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดา ตามลักษณะของสิ่งที่ปรากฏอยู่ในโลก อันนี้เรามาพูดถึงว่า ถ้าเราได้ฟังธรรมะพุทธเจ้าได้ปฏิบัติธรรมอย่างเช่นเรามาเจริญศีลสมาธิปัญญา เจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยโดยเฉพาะสติแปลว่าระลึกได้หรือระลึกรู้ สัมปชัญญะแปลว่าความรู้สึก การที่เรามีสติในการ ยกเท้าเสือกไปวางลงเหลียวซ้ายแลขวาก้มเงยกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายอุจจาระปัสสาวะใส่เสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าหรือว่าจะหลับจะตื่นจะพูด หายใจเข้าก็มีความรู้สึกลงกระทบที่ปลายจมูกหายใจออกก็มีความรู้สึกที่กระทบอย่างที่เคยแนะนำให้ฟังเป็นพื้นฐาน ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าสมมุติว่า เรามี สติฝึกอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย เมื่อมีสติมากๆในอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งถึงจะเป็นการปรุงแต่งสร้างขึ้นมาก็ตามอย่างเช่นดูลมหายใจเข้าออกอย่างเงี้ย หรือกำไม้กำมือยกไม้ยกมือตามแนววิชาการของสัมมัญญาบัพพะ ในสำนักที่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าสอนเนี่ยนะ ถ้าเราจะสังเกตว่านะ มีสติเอาแค่สติอย่างเดียวก่อน เมื่อเรามีสติระลึกได้ในสิ่งในฐานนั้นฐานเดียวมากๆนานๆในจุดนั้นนานๆแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดที่เรียกว่าสติอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่น ไม่ใช่จิตอยู่ที่ไหนสติอยู่ที่นั่นนะฟังให้ดีเพราะว่าบางท่าน อาจจะ ฟังมาไม่ค่อยดีฟังมาผิดข้าพเจ้าไม่เคยพูดเลยว่าจิตอยู่ที่ไหนสติอยู่ที่นั่น จิตอยู่ที่ไหนสติอยู่ที่นั่นก็อาจจะมีและจิตอยู่ที่ไหนสติไม่ได้อยู่ที่นั่นก็อาจจะมี แต่สติอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่นที่เรากำลังฝึกกันอยู่เนี่ยคือมีการระลึกรู้ที่ไหน ตัวรู้ย่อมอยู่ที่นั่น ต้องเข้าใจตรงนี้ให้ชัดเจนนะอย่าไปไขว้เขว นะตามกระแสลม กระแสความคิด หรืออุปสรรคขวากหนามเขาเรียกว่านิวรณ์ห้าหรือมารห้า มันย่อมมีเป็นธรรมดาละไอ้สิ่งเหล่านี้ ทำให้สติของเราไม่คมไม่ชัด เบลอ พระพุทธเจ้าถึงได้บอกไม่ให้ดื่มสุราเมรัยไงเพราะมันเป็นของมึนเมา เมื่อเราฝึกสติไปแล้วมันสติมันจะเบลอ หรือความคิดอะไรที่ปัญญามากๆฟุ้งซ่านมากๆเนี่ยมันทำให้คล้ายๆว่า บางทีมันคิดหลายเรื่องจัดเรื่องแบกภาระมากจัดเนี่ยนะ ไอ้เรื่องหนึ่งที่เราต้องการที่จะให้ทรงสติไว้เนี่ยมันถูกไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เบลอไปหมด ประสาทเบลอไปหมด อันนี้เราไม่ต้องไปพูดเรามาพูดกันถึงเรื่องที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนด้วยกันเมื่อเราฝึกสติแล้วเนี่ย ให้อยู่ตรงนี้สมมติว่าดูลมหายใจเข้าออก ที่ปลายจมูกมากๆสติอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่น ลมหายใจเข้าออก หนึ่งครั้งสมมติเข้าหนึ่งครั้งออกหนึ่งครั้งมีความรู้สึกตรงนั้นหนึ่งครั้งตัวผู้รู้ก็อยู่นั้นหนึ่งครั้งแต่เรายังสังเกตไม่ได้ ว่ามันได้ผลดีผล ได้ผลยังไง มันยังสังเกตไม่ค่อยชัดเจน ลองเข้าออกเนี่ยสัก100 ครั้งต่อเนื่องกันนะ เราจะเห็นชัดเจนเลยในระหว่างที่เข้าออกเนี่ยนะ มันจะเห็นว่าความคิดฟุ้งซ่านอารมณ์ราคะโทสะโมหะหดหู่ นะมากระทบมันจะมาพาไปเราเห็นเลยไอ้สิ่งที่เราเคยทำตามอารมณ์สติเราเคยอยู่ที่ราคะโทสะโมหะ อยู่ที่สิ่งที่อยู่ภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์มันนะ จนชาชินเนี่ยพอเราเอามาไว้ที่ปลายจมูก ไอ้ตอนที่อยู่ตรงนั้นน่ะมันไม่เห็นแต่ตอนแรกนะอยู่ที่รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์เพราะมันชาชิน พอเอามาไว้ที่ปลายจมูกมันเหมือนกับฝืนไม่ทำตามไอ้สิ่งที่เราเคยทำ มันจะเห็นเลย ถึงเวลาจะดูละครแล้ว ไอ้สติมาอยู่ที่ปลายจมูกมันก็เกิดการยื้อแย่งกันแล้วว่าอยากจะไปดูละครจิตมันเคยคอยอยู่ตรงนั้น อันนี้เราไม่ดูเรามาดูที่ปลายจมูกเนี่ยเราจะเห็นเลยความฟุ้งซ่านความ ไอ้ที่เรียกว่าที่มันเบลอไปทางอื่นนะ มันไม่ยอมที่จะอยู่ที่ปลายจมูกแต่เราก็ต้องฝืนอารมณ์ ให้มันอยู่ที่ปลายจมูกเนี่ยไม่ทำตามมัน เราถึงจะรู้